ข้าวครัวiWaterวันนี้นะคะ เมนูข้าวมันไก่นะคะ ที่เด็กๆแล้วก็เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ เราก็ใช้iWaterเหมือนเดิมขจัดล้างทุกสิ่งอย่าง แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการต้มไก่นะคะ ไก่เนี่ยเราแช่มาแล้ว2รอบนะคะ เพื่อขจัดฮอร์โมนและสารตกค้างต่างๆนะ เราจะไม่ใช้น้ำกรอกนะคะ แล้วก็ไก่นี้ก็ตามจำนวนสมาชิกเลย 2 3 ส่วนใหญ่จะเบิ้ลนะคะ กินข้าวกันน้อย กินเนื้อไก่เยอะๆนะคะ ก็อันนี้ก็ 6-7 ชิ้นนะ แล้วก็รากผักชี ไก่ใครจะเอาไปนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้จะเอาไปต้ม เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้น้ำเขาเนาะ แล้วก็เปิดเตาเลยนะคะ ต้มไฟอ่อนนะ ไม่ต้องไฟแรง แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครจะเอาน้ำซุปเยอะๆ ก็เผื่อน้ำไปนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะ คั่ว ขิงแก่นะคะ แล้วก็เอาหอมและกระเทียม จะกระเทียมอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาหอมแดงด้วย คือหอมแดงมันจะได้ความหอมและความหวานนะคะ ก็ใส่ทั้งคู่เลยนะคะ มีอะไรก็ใส่อย่างนั้นนะ เอาที่ชอบ ไฟกลางนะคะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันหมูก็ได้นะคะ แล้วก็ข้าวที่ซาวและล้างด้วยiWaterแล้วนะคะ ขอเป็นข้าวหอมมะลินะคะ เพราะว่าเวลาผัดแล้วเม็ดมันจะเรียงตัวสวยเวลาเอาไปหุงเนาะ หรือใครจะใช้น้ำมันไก่ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ใช้น้ำมันหมูนะคะ แล้วก็เอาน้ำซุปที่เหลือนะคะ เอาไปหุงนึ่งก็ได้นะคะ หรือกดหม้อหุงข้าวก็ได้ เสร็จแล้ว ระหว่างรอเราก็จะมีน้ำที่ต้มไก่เหลือ เราก็เอาฟักแก่มาใส่เพื่อทำน้ำซุปเนาะ ในสูตรนี้เราจะใช้เต้าเจี้ยวผสมนะ ก็คือผสมวันนี้ไม่ได้ใช้น้ำส้มอย่างเดียว แต่ว่าใช้น้ำตาลไม่ฟอกขาวนะคะ เป็นผสมก็คือน้ำส้มสายชูแท้และมะนาวนะผสม หรือใครจะเอามะนาวอย่างเดียวก็ได้ แต่ว่ามันจะโดดเลย แล้วก็เอาซีอิ๊วหวานดำนะคะ ชนิดหวานไม่เอาชนิดเค็มเพื่อความเข้มข้น มะนาวก็จะได้เรื่องความหอมนะ แต่ว่าน้ำจิ้มนี่ก็จะเก็บไม่ทนนะ ถ้าใครกินไม่หมดก็ต้องเข้าตู้เย็น เพราะว่ามันมีส่วนผสมของมะนาว มันจะเหม็นโอ ส่วนผสมได้ที่แล้วก็ใส่ขิง กระเทียม พริกตามชอบลงไปเลย แต่ถ้ามีเด็กกินเยอะ ก็อาจจะแยกก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ที่บ้านเขาชอบแซ่บ ก็ใส่รวมกันไปเลยนะคะ พริกก็อยากได้สีแดงเนาะเสร็จแล้วจัดจาน ข้าวหุงเสร็จแล้วนะคะ ไก่เรียงเลยไก่จะเน้นเยอะๆข้าวนิดเดียวแล้วก็แตงกวาที่ล้างด้วย iWater แล้วนะคะเพื่อนๆตามชอบเลย นะคะ ไม่ยากค่ะ เพียงแต่ว่าต้องใส่ใจในรายละเอียดก็คือเราต้องเรื่องความสะอาดปลอดภัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ใช้ พี่นัวพี่ชูนะคะเป็นกับข้าวที่ สดนะคะสะอาดปลอดภัยมั่นใจทุกขั้นตอนเลยเพราะว่าอะไรเพราะเราใช้น้ำ iWater